อืม สวยมากเลย เนี่ยดูสิสวย
มีแต่ของฟรีทั้งนั้น
ครับ
อันนี้อันนี้เขาเลิกบอกความมา
อ้าวเหรอ
ตอนเนี้ยพอจะบ้านชะนี
อืม <coughs> อืม
โอ้ เขามีหลายตัวน่ะขอเข้ามานี้
อ๋อ
นี่ก็เลยไว้ ได้หลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
เนาะ เนี่ย
ใช้จนคุ้มอ่ะ
ใช่
ใช้กัน คนแล้วก็เปลี่ยนกัน
อืม
อันนี้ปลาแกเลิกเลี้ยงก็เลยเอามาไว้นี่
ปรับอุณหภูมิได้สบายเลย อืมโอ้ดีจัง นะเป็นอะไรเป็นเริ่มแล้วสวยแล้วล่ะ เริ่มสวยแล้ว
ไปแล้วก็เอาออก
สุดยอดเลยดูสิ
นี่ก็เป็นเส้นก็จะรวมตัว
อืม อ๋อ
อยากได้เยอะแล้วก็ใส่เยอะๆอยากได้เส้นใหญ่ๆแล้วก็ใส่เยอะๆใส่นั่น
บอก อืม อืม
ปักหนึ่งก็เส้นหนึ่ง
เติมเราเติมเองตามความชอบเนาะคนเนาะ
จ้ะ
อยากได้เส้นไหมใหญ่เราก็เติม
จ้ะเติม
อ๋อ
หนึ่งมันก็จะขึ้น
ครับ
เนี่ยแค่เส้นหนึ่งบางๆแล้วมันก็จะรวมกันไปอีก
อืม เออใช่ วิธีทำงานของระบบดีจังเลยเนาะ
ตีเกลียวเหมือนกับว่ามันควบให้มัน
ครับ
ให้มันเข้ากันเป็นเส้นหนึ่ง
อืม อืมอืม อืมวิธีทำงานของเขาทีเดียว เนี่ยดูสิ
វាល្អល្អណាវា អានេះច្រើនទៅស្អុយ
อืม อืมมันเริ่มจะหมดแล้วเนาะอยู่ปลายปลาย
ปลายก็ไม่มี
สวยงามทีเดียว อืม
สองพันสองนะ
สองพันสองอ่ะมันหาไม่ได้
อืม อืม แล้วสวยงามแล้ว
เดี๋ยว เราไม่มีอุปกรณ์เลี้ยงเยอะ
อืม
เนี่ยเอ้ยขาดใบนะ
ขาดใบหม่อนด้วยเนาะ
ใบเราก็ต้อง
อืมดูสิเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาเป็น เป็นนี่เลยเนาะ เนาะสวยงามทีเดียว
ไงหมุนแห้งแต่
ถ้ามันไม่เสียไม่ไม่มีพวกไอ้
อืม
หมุนอย่างเร็วเลย
อืม ไหสวยๆเนาะ อืม
นี่มันสุดท้ายนะเยอะ
มันเริ่มจะวายแล้วนี่ ดีจังเลยนี่วิธีทำไหม หม้อนี้ก็ดีดีคุมความความร้อนได้ดีมากทีเดียวนั่นน่ะ
แต่ก่อนเดือดแรงๆเนาะ
ครับ
ไหมมันจะเปื่อย
อืม
มันก็จะขึ้นแบบรืดขึ้นไปแบบ
នោះដាក់នោះហើយ ឡើង
อืม
อืมมันจะขึ้นมันจะเส้นมันไม่สวยมันจะแบบ
ឃើញ ព្រី
อืม
เหมือนว่ามันใหญ่มากไม่เปื่อยใช่ไหมแต่เนี่ยมันคุมได้
อ๋อ อืม
คุมให้เล็กก็ได้คุมให้ใหญ่มันก็ไม่เปื่อยแล้วก็ลดไฟรู้ว่าน้ำมันร้อนจัดแล้วก็
อ๋อ
เติมน้ำลดไฟเงี้ยมันจะ
อ๋อควบคุมเองเลยเนาะไอ้เขียวคือมันอุณหภูมิกำลัง
จะ
ดี
ให้มัน เย็นๆหน่อยแล้วก็เปิด
เพิ่มปรับได้
เพิ่มค่ะ
ลดได้เนาะ
ค่ะ
โอ้
ถ้าน้ำไม่ถ้าน้ำไม่ร้อนเส้นมันไม่ค่อยออกนะเส้นเส้นมันไม่ใหญ่อะ
อืม อ๋อต้องน้ำร้อนๆมันก็เส้นจะใยไหมก็จะออกมาดีเนาะ
ใช่ มันจะละลายแล้วมันก็จะออกได้
อ๋อเข้าใจเคล็ดลับของการคุมไฟ
ทุกตัว มัน
ไม่ต้องมีควันเข้าตาด้วย <laughs> เนาะ ยุคใหม่ใหม่ไม่ต้องกลัวควันเข้าตา เพราะไม่ต้องใช้ฟืน
อันนี้ยังพอมีดักแด้
อืม
แด้นะ
บ่
มันเสีย
อ๋อมันเสีย
แต่ก่อนเลี้ยงเสีย
อืม
เหมือนว่า อากาศมันมันเป็นกับอากาศ
เป็นที่อากาศด้วยใช่ไหมเป็น
ใช่ถ้าร้อนจัดก็ไม่ได้นะ
อืม
แต่หน้าหนาวมันเลี้ยงได้นะ
ครับ
ชอบหนาว
พนะมันชอบอากาศหนาวสิเนาะ
ค่ะ
อากาศเย็นก็กำมันจะชอบ
แต่เย็นเย็นดีแต่มันจะเปลืองใบหม่อน
อ๋อ
มันหลายวันมันมัน มันนานสุกอะ
มันต้อง อ๋อ
นอนก็นานก็กินก็หลายวัน
จะเปลืองใบหม่อนหน่อยเนาะ
สุกช้า
อืม อืม ดีจังเลยแล้วมันขึ้นเส้นไหมมางาม
อืม
สุดยอดเลยก็ช้อนในนั่นออกเนาะพวกดักแด้ออก
แดง
มันได้ไปหมดเร็วมากเลย อืม ดีจริง
เก็บก่อนค่อยขาย
ๆเออ
ได้สามพัน
อ๋อเออเราได้สดปุ๊บมันมันมันเพิ่มเพิ่มราคาได้เนาะ
มันจะเพิ่มอีกค่ะแม่ ค่าตีเกลียว
ค่าตี อยากดูวิธีตอนตีเกลียวตีอย่างไรเนาะ
ระวีนะ
เห็นไหมเนาะ
เหมือนกับว่าเอาทำให้มันแบบเอาไว้นี้นะให้มันเอาไว้
เอาขมันนะ
อ๋อ
มันให้มันเป็นเหมือน มันจะเป็นคลื่นของมันอ่ะ
คือเคยระวีนะ
มันจะสวยงามเลยเนาะ
อืมถ้าไม่ตีเกลียวมันก็ไม่สวยมันจะเป็นฟูฟู
อ๋อ อ๋อ โอ
เนื้อผ้ามันไม่สวยไงมันไม่ละเอียด
้ อ๋อ ครับครับ อันนี้คือไม้ไม้ไม้หัว
เวลาเรา
ไม่หัว
ไหนหัว
ไม้หัวอู้แต่ก็สวยงามทีเดียวแต่สีเหลืองละออเนาะ
สีมันจะขึ้นของเขา
สีทองขึ้นเงางามอะ อย่างมากเลย อืม
อันนั้นไหมหัดใหม่ของอีมนมันหัดทำปล่อยมันทำไปเลย
อื ม สวย
ลอกเองลอกอันนี้ไง
ถ้าไม่ปล่อยก็
อ๋
ยายก็ดึงแต่หนูลอกกับเตานี้เลย
อ อืมอืมอืม ครับ อืม
มันจะได้
สีทองนี่เสร็จวันนี้เนาะเอาเสร็จวันนี้เนาะ
จะเสร็จ
ต้องเสร็จภายในวันนี้เลยแหละ
เราจะเป็นเส้นของเขา
อืม อ่าเป็นเส้นของเขาเลยเนาะ
มีอะไรไม่เป็นของ
ธรรมชาติสร้างมาแท้
ธรรมชาติ
ๆอืม ไหลดีมากเลยนะ
กล้วยเนี่ยขึ้นเอง
อืม
ชอบนิดเดียว ข้างนอกมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่มันก็
อืมมัน
เนี่ย
อุ่นๆอยู่
ธรรมดา
ปกติธรรมดาของ
มันมันแค่ลวดตรงนี้เฉยๆทำความร้อน
อ๋อ ดีมากเลยดูสิ
เส้นเลือดอะไร
หมด
แต่เครื่องไอ้ อาเครื่องในเตียงนะ
อืม
ราคาตั้งห้าหมื่น
โอ้โห
ห้าหมื่น
บอก
ตัวสาวน่ะ
จ้ะ
ไปอบรมก็ให้
เครื่องสาวอ่ะ
อ๋อ
วันที่ผอบอกว่า
สรูจึงก็มันก็ไปเองเลยไปเองเลยอืมนี่ก็
ไปเองเลยโดยอัตโนมัติเลยเนาะดีจังเลย
ไปเลยแล้วก็มานั่งเย่สดักแด้
เรื่องเรื่องก็ กุย ดูระดือมานองปีเนี่ยแหละ
เออ
แต่ว่ามันควบคุมคุณภาพเส้นต้องดูให้มันนะนี่
ค่ะ
อืม
อันนี้เราเออมันไม่สวยเราก็หยุดได้ไง
อ๋อเราหยุดได้เนาะ
ใช่เราแกะเราเก็บแล้วเออ
เอาตรงไหนมุมไหนไม่สวยเราก็แกะอันคัดออกได้เนาะ
เออ
อืม
มันก็เลยสาวอันนี้หนูขี้เกียจไปเอาเครื่องใหญ่มาสาว
อืม
แล้วมันถนัดด้วยอย่างเงี้ยมันสบาย
ครับโอ้มันก็เร็วมากเลยดูสิ
สาวมันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอก
โอ้ไงมุนมุตะเวเลอไงจิงโกมเนาะด้านนี่
ไม่เห็น เหรอ
โอ้เป็นตา จิงโกม
อืม อ๋อ สุดยอดเลยโหนี่แหละวิธีกรรมวิธีสมัยใหม่โหเส้นไหมก็เสมอด้วยนะ เส้นไหมเสมอมากเลย
ยายก็ได้ช่วยเลี้ยง
ยายก็แค่ช่วยเก็บใบหม่อน
เป็นผู้ช่วยไปในตัวเนาะ
ตั้งงาน
ทอดพวกแบบวิธีอย่างเงี้ยน่ะ
อืม จ้ะ
การเลี้ยงไหมเขาจะสนับสนุน
เขาคุยดีให้ข้อมูลดีเนาะเขา
จ้ะ
ดีมากเลย
สนับจะ
อืม
อ่ะ
สนับสนุน
ก็บอกว่าทำนาน่ะได้ปีละครั้งเอง
อืม
ให้เลี้ยงไหมเลี้ยงไหมเป็นอาชีพเสริมต่อไปก็อาจจะเป็นอาชีพหลัก เพราะมันเลี้ยงทุกเดือนมาได้ทุกเดือนน่ะเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะเออมันก็ใช่ของเขาเนาะ
ใช่ ครับ อืม อืม
เพราะว่าหนูเริ่มหัดหนูลองเลี้ยงมาสี่รุ่นติดกันอ่ะสี่เดือนแต่เดือนกันยานะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
อืม อืม
สี่เดือนติดกันหนูก็ว่ามันก็โอเคเนาะ
ครับ
ละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
ใช่
ถึงมันจะไม่ได้เป็นก้อนแต่มันก็ได้ใช้จ่ายแบบ
เอามาได้ใช้จ่ายเนาะเพราะคนนิยมซื้อไปผลิต
อ่า
ไปทอต่อเนาะ
ใช่
อืม
เราก็มีที่จะขายอยู่แล้ว
ใช
อื่มไม่ใช่ว่าเราทำแล้วไม่มีที่ขายโอ้ถ้าดักแด้ยิ่งไม่พอเลย
ครับ ยังไม่พอเนาะ
วันนี้สั่งห้ากิโล
โอ
บอกว่าพี่หมดแล้ว
้ <laughs> ไม่ทันเออ
ขนาด
อืมเขารู้กันนะเนาะ
อ่า
อืม
ตัด สองกิโล
อืม
ว้าน
ใช่ เดี๋ยว
นั้นวันนั้นเขาบอกเขาถามเหมือนกันว่าจะไปจะไปแข่งอีกไหมปีหน้าเนี่ย
อืม
จะเปิดเขาจะจัดงานอีกอ่ะที่ของทาริน
อ๋อ
ไป
สองทองพันมาด้วยกัน
เหรอ ประกวดที่
แม่มามานั่งนี่มา มาถ่ายรูปด้วยกันโอ้
อืม
ทำไมทำไมต้องคุย
อืม
มันมันซกมกอย่างนี้รวยนะ
อืม
ตัวเหมือนบ้านนอก
เขา
แต่เมียรัดดิงเมียนไปไม่เห็น
อ๋อ
เนี่ยบอกให้ส่งแบบ อยากได้อะไรเท่าไหรอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยใส่ไปกระจอสามร้อยอันและกระด้งอะไรเงี้ยอยากได้โรงเรือนโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย
อืม ครับ
จะยื่นให้
อืม
ก็เลยว่าเอามาแบบในนามกลุ่มใช่ไหม
อืม
ก็เลยว่าจะเอาตรงนี้เป็นต้นแบบก่อนแล้วก็ของที่ได้มาก็จะแบ่งให้สมาชิกที่เขาเลี้ยงอะ
อืม
แต่ใครไม่พอไม่อะไรก็มายืมได้อะไรเงี้ยนะ
ใช่
เพราะว่าเราจะทำแบบโรงเรือน โรงเรือนเลี้ยงแบบว่ามาดูงานได้อะ
ครับ
ทำเลี้ยง
เนาะ เติมเติมถ้าน้ำมันแห้งเราเติมใส่ไปด้วยเนาะอืม
จ้า
เนี่ยดูสิไหมโอ้ยสวยงามมากเลย สวยจริงๆ เส้นไหมที่ผลิตมาจาก ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องทำไปต่อ
เนี่ยท่านผู้ชมดูสิไหมของคุณชญานันท์น่ะ สวยมาก ละเอียดทีเดียวดูเส้นไหมสิ ดูใกล้ๆเลยโอ้ย
เนี่ยตอนเจงอยู่เสือ เนี่ยวิ่งประมาณ
เนี่ย
วิ่ง
เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ได้เริ่มเด้อผิดพลาดประการใดสนใจข้อมูลก็ต้นแบบ มาเยี่ยมชมการผลิตเส้นไหมเลี้ยงไหมที่นี่ได้เลยนะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ต้นหม่อนใบหม่อนแท้ๆท่านผู้ชมดูสิ สวยงามมากเลยโอเคนี่คือสวนหม่อน เป็นไร่ของคุณชญานันท์ติดทุ่งนาสวยงามทีเดียว บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ